เอ่อก็สวัสดีครับวันนี้ ตอนเช้านะครับ เช้าวันเสาร์นะครับมันก็มาเยี่ยมเยียน สวนผักกูดป้าเผาเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ก็คงไม่เดินทางไกลไปไหนครับเพราะรถผมเพิ่งประสบอุบัติเหตุมาใหม่ๆก็อาศัยถ่ายคลิป ใกล้ๆที่พักไปก่อนเนาะ วันนี้เราจะไม่เดินสายช่วงนี้เราจะไม่เดินสาย เดี๋ยวถ้ารถผมซ่อมเสร็จเร็ว เราค่อยไปทำคลิป ที่ บุรีรัมย์กันเนาะการทำเกษตรที่บุรีรัมย์เพราะ ผมก็จะ มีธุระต้องกลับบุรีรัมย์เดี๋ยวเราจะค่อยไปหาการทำเกษตรแถวๆ ภาคอีสาน ตอนใต้บ้างเนาะ สำหรับวันนี้ก็มาเยี่ยม สวน ป้าเผาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลุง
หายดียังครับ
หายดีแล้วครับ ลุงกำลังรดน้ำอยู่ฝั่งโน้นนะครับ หายดีแต่อาทิตย์ที่แล้ว รถไป ชนต้นไม้
ไหนฮะ
<laughs> รถไปชนต้นไม้รถ ถนนมันลื่นมันถลายชนต้นไม้อาทิตย์ที่แล้ว
ฮะ
รถยนต์น่ะ
เพิ่งจะลดเช้านี่ฮะน้ำหยุดมาหลายวันแล้ว
อ๋อ อ๋อ
เพิ่งจะลดเช้านี่แหละ
อ๋อเพิ่งจะรถ
ครับ
เป็นไรอ่ะฝนตก
ฝนตกดีไงฮะ
อ๋อฝนตกดีเลย เพิ่งจะรถ
วันนี้ลดสักหน่อยหนึ่ง
มีคนมาซื้อต้นอีกไหมลุง
ตอนนี้ก็หยุดนะฮะตอนนั้นก็มีเหมือนกันมาซื้อทำต้นอะไรอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
ตอนนี้หยุดแล้ว
หยุดมั่งแล้วฮะ แล้ววันนี้ไม่ได้ทำงานนะฮะ
เพิ่งเลิกมาตอนตีห้าครึ่ง
อ๋อเลิกงานมาเลยฮะเนี่ย
ครับ
โอ้
มาเที่ยวเล่น ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้เพิ่งปลูกใหม่ใช่เหรอลุง
ไหนฮะ
เนี่ย
ไม่ได้ปลูกใหม่แล้วฮะ แบบ ดึงต้นใหญ่ๆออกไปแล้วก็มันก็เลยขึ้นแต้มๆมานะฮะ
อ๋อ มาตอนนั้นมันยังไม่ออกขนาดนี้เลย
ไม่โทรเรียกยายพาออกมาแล้วฮะ
อ๋อ ป้าเผาแกไม่ทำกับข้าวเหรอ
แกอยู่บ้านนะฮะวันเนี้ย
อ๋อ คิดว่าแกทำกับข้าวตอนเช้าผมเลยไม่ได้โทรหาแก
แกทำเสร็จแล้วฮะกับข้าวแล้วแกก็ออกมา
อืม
แกไม่รู้ว่ามาเลยฮะ
เดี๋ยวผมโทรหาแกก็ได้ <laughs>
รดน้ำให้สักหน่อยวันนี้
อ๋อฝนช่วงฝนตกไม่ได้รถเลย
ครับไม่ได้รดมาหลายวันเลยฮะ ฝนตกดีครับเกินตอนนี้นี่ไม่หยุดเลยฮะ
น้ำ น้ำเต็มนาแล้วที่บ้าน
ไหนฮะ
ที่บ้านน้ำเต็มนาแล้ว
ฮะ
ที่บุรีรัมย์ ป้ายังไม่ตื่นหรอกป้า ไม่มีใครรับ <laughs> ก็ไม่มี เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาชม เดินชม สวน อ้าว และนี่ก็ นี่แกดึงดึงดึงต้นพันธุ์ดึงต้นพันธุ์ขายไปไปเยอะเนาะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างฝนตกมาเมื่อกี้ก็เริ่มจะกลับสู่สภาวะปกติแล้ว แล้วสิ่งที่เพิ่มเติม <laughs> ทำไมสวนเผาๆเนี่ยไอ้ลูกเล็กๆเกิดขึ้นเร็วมากเลยดูดิ แบบ ผมมาตอนนั้นยังไม่มีอะไรแบบนี้เลยดูดิ เนี่ยเต็มไปหมด นี่เงินทั้งนั้นนะครับเงิน ที่เกิดขึ้นมาใหม่นี่เงินทั้งนั้น ไอ้สวนฝั่งนี้ก็ประมาณไอ้ตรงฝั่งนี้ก็ประมาณเกือบปีแล้วนะ แต่ไอ้ ข้างนี้ก็ เกือบสองปีแล้ว เพราะผมก็มาถ่ายตั้งแต่ปลูกใหม่ๆนะครับฝั่งนี้ ตอนนี้ ถอนต้นพันธุ์ขายจน โล่งเตียนหมดแล้วนะครับเหลือโล่งอยู่ประมาณนี้ ธรรมดาฝั่งนี้มันจะแน่นไปหมดนะครับ แต่รู้สึกว่าลูกเล็กเด็กแดงมันจะขึ้นเร็วมาเร็วมากเลยดู เต็มไปหมดนะครับดู เต็มไปหมดนะครับ ขึ้นเร็วมากครับ เอ้าเดี๋ยวขยายมาฝั่งนี้อีกด้วยนี่ ขยายสวนเนี่ย นี่ ขยายสวน เริ่มกินพื้นที่ สวนผักกูดเริ่มกินพื้นที่ลาน <laughs> ไร่มันนะ <laughs> ฝั่งนี้ก็ข้าวโพดนะ จะลงข้าวโพดเอาไว้ ลูกเล็กๆมันขึ้นเร็วมากเลยอ่ะ ไอ้ฝั่งนี้ตรงที่ว่าผมมาปลูกตัวนั้นแกก็ดึง ดึงต้นขายไปหมดนะครับแล้วก็แกก็ไปขุด ที่ แกปลูกไว้ที่บ้านน่ะ มาปลูกไว้ใหม่นะครับ มันก็ยังดู นี่อยู่ครับ ปลูกสองสามเดือนก็ได้เก็บแล้วถ้าเก็บเอายอดกินนะครับ นี่ ไอ้นี้ อันนี้คือ ยอดเขียวๆนะครับ ยอดเขียวๆยอดใหญ่ อันที่จริงยอดผักกูดยอดขาวยอดเขียวมันก็ยอดใหญ่เหมือนกันนะแต่มัน เขาบอกว่ามันมียอดขาวยอดเขียวมัน เดี๋ยวลองเอาสองต้นมาปลูกเทียบกันดูนะ มันจะสังเกตได้ไง เนี่ยอันนี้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 ยอดออกขาวๆเนี่ยเห็นไหม อันนี้ยอดออกขาวๆใสๆอันนี้ อันนี้ยอดออกเขียวๆเข้มๆนี่ถ้าเป็นสีก็สีคนละเบอร์ ก็ ประมาณนี้เลยเนาะ เดี๋ยว ลุงก็รดน้ำมาจากฝั่งนู้น ลุง ดูแถวๆนี้มันยังไม่ค่อยฟื้นขึ้นมาคืนเลยเนี่ย
ไหนฮะ
เนี่ยแถวๆนี้มันเหมือนมันยังไม่ค่อยฟื้นขึ้นมาเลยต้นใหญ่มันหมด
อ่า
<laughs> ต้นใหญ่ลุงถอนขายจนหมด
ต้องปลูกใหม่สวยดีแล้วฮะต้องปลูกใหม่
ครับ ต้นใหญ่มันหมด แต่ไอ้ลูกเล็กลูกเล็กๆเนี่ยกำลังขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กๆขึ้นมาทีหลังอีกก็แน่นอีกชึบ ตรงนี้มันจะเป็น แบบเหมือนดำๆนะ เพราะว่าสแลนมันสีดำนะครับเนี่ย ดูสแลนสีดำตรงนู้นมันเป็นเหมือนสีสีเขียวใสๆนะเหมือนสีสีเขียวตองอ่อนเนี่ยสแลนมันเป็นสีเขียวสแลนข้างบนเป็นสีเขียว คือลุงติดหัวปั่นสปริงเกอร์แต่มันไม่ทั่วถึงเพราะลุงขยายไป ขยายไปอันนี้เนี่ย ขยายไปแล้วสปริงเกอร์มันไม่ถึงลุงก็ต้องฉีดน้ำรดด้วย เอาลุงช่วงนี้ได้ได้ได้เก็บยอดเก็บอะไรขายบ้างไหมลุง
ไหนฮะ
ได้เก็บยอดเอาไปขายบ้างไหม
ขายทุกวันเลยฮะตอนนี้แต่
ยอดนะ
ขายวันเว้นวันนะวันนี้ไม่ได้เก็บเมื่อวานเก็บ
วันเว้นวัน
เมื่อวานเนี่ยเก็บไปแยะหลายกรัมเลยฮะ
โอ้ ก็พอได้ขายอยู่เนาะ
ครับ
<laughs> ถอนต้นพันธุ์จนโล่งหมดเลยเนาะ <laughs> ป้าเผาบอกว่าพักสองเดือนนะครับต้นเผาโอ้ต้นเผาต้นพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์พักสองเดือนนะครับต้นพันธุ์ ไม่พักไม่ได้เดี๋ยวหมดสวน นี่นะครับ เยื่อฝั่งนี้ไม่ต้องกางแสลนหรอกมั้งลุงมันมันมันไม่มันไม่ตายแล้วมั้งเนี่ย
มันมันก็ร้อนนะฮะ แล้วเขาจะเอาตรงนี้หน่อยนึงไงฮะ
นะครับ
เอาแต่ตรงที่มันแดดแดดแค่นั้นนะฮะ
อ๋อ โอ้
แลกลางแต่แลไม่เขาแลแลว่าเขาแลดีกันนะฮะ
<laughs>
เอาเฉพาะตรงที่แดดจัดๆหน่อยเดียวนะฮะ
อ๋อครับ และนี่ก็คือ มามามาตอนนั้นต้นมันยังเล็กอยู่นะครับเป็นต้นขจรนะขจรป่า ต้นขจรป่าดอกเล็กๆเอาไปทอดใส่ไข่นี่ มันเริ่มขึ้น ฐานมาแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าป้าป้ามาเดี๋ยวผมจะพาทำคลิปเก็บผักกูด อุ้ย นี่ปลูกปลูกมาฝั่งนี้ได้แล้วลุง เนี่ยดูป้าขยายมาขยายเรื่อยนะครับ อันนี้ก็มีทั้งผักขมนะครับ ผักขม แล้วก็ มะเขือ วันนี้เป็นคลิปพาชมสวน เกษตรผสมผสานยามเช้าเนาะ ผสมผสานระหว่างผักกูด มีผักกูดมี มีมะเขือ แล้วก็ข่า แล้ว ตะไคร้อยู่ฝั่งโน้นแล้วก็ฝั่งโน้น เป็น เป็นอะไรนะ ข้าวโพดเออ ข้าวโพดแล้วก็มีต้นพริก มีพริก ฝั่งนี้ เพิ่งปลูกใหม่ ก็ดู ไม่รู้จะเสียงเป็นยังไงนะเสียงมันอู้อู้นะครับเพราะผมใช้กล้องตัวนี้ถ่ายไอ้กล้อง โกโปรถ่ายบางทีเสียงมันอู้อู้อู้เหมือนไม่เข้ากล้องยังไงไม่รู้แต่ถ้า เราอยู่ข้างหน้ากล้องเนี่ยมันได้ยินอยู่ถ้าอยู่ข้างหลังกล้องไม่ได้ยิน แล้วก็นี่อันนี้ครับ อันนี้เขาเรียกใบอะไรนะ ดูสิดูสิ อืมดูสิลืมแล้ว นี่นะครับ ลุงไอ้ไอ้พันไอ้ไอ้ต้นที่ว่ามันออกสีเขียวๆนี่ลุงดึงดึงต้นมาจากหน้าบ้านบ่
ไหนครับ
เนี่ยที่เอามาปลูกเสริมเนี่ย
ไม่นะเอาจากในนี้แหละฮะ
นะครับ แต่ปลูกใหม่เนี่ยต้นมันยอดยอดมันออกใหญ่เนาะ
ผักกูดนั่นแหละฮะ
ครับ
เอาจากในนี้แหละปลูกนะตรงตรงใหม่ตรงนู้นนะฮะ
อ๋อ แต่ถ้าปลูกใหม่ยอดมันออกใหญ่ๆเนาะ ไอ้ตรงตรงปลูกเก่าไอ้ต้นใหญ่ถอนขายหมดแล้วเหลือแต่ต้นเล็ก <laughs> มาตอนเย็นตอนเช้าอย่างนี้ก็บรรยากาศดีนะครับให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยว อุ้ยสายไฟแล้วผมจะกล้าขึ้นไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นต้นนู้นดีกว่าเดี๋ยวขากลับ เดี๋ยวขากลับผมจะขึ้นเก็บมะขามไปนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นต้นนู้นดีกว่า ไอ้ต้นนี้สายไฟฟาดพาดไม่ไม่ขึ้นต้นนี้สายไฟพาดไม่ขึ้นมะขามเยอะเลยครับเดี๋ยวผมจะเก็บมะขามดีกว่า ก็สำหรับ คลิป พาเที่ยวชมสวนผักกูดตอนเช้าก็แค่นี้เนาะ เพราะว่าทำให้ถ่ายให้ดูเยอะแล้ว ก็ถ่ายดูคร่าวๆพอวันนี้เป็นการมาเที่ยวเล่นตอนเช้าสูดบรรยากาศบริสุทธิ์เฉยๆนะครับ เย็นมากเย็นสบาย นี่ครับสวนผักกูด ตอนเช้า เมื่อกี้ผมว่าจะออกมาเร็วกว่านี้นะ แต่มัวแต่นั่ง นั่งให้กำลังใจพี่จะเตรียมอยู่ นั่งเข้าไลฟ์สดพี่จะเตรียมอยู่เนาะเมื่อกี้ ก็เลยมาสายหน่อย แดดมันก็เริ่มออกนะครับ เดี๋ยวผม จะทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับ ปลูกผักกูดเสร็จจะขายอย่างไร ขาย จะขายออกอย่างไรสำหรับคนที่ว่าอยากปลูกแต่ไม่รู้จะว่าจะขายยังไงเดี๋ยวผมจะบอกเนาะ แค่นี้นะครับสำหรับคลิป คลิป เที่ยวชมสวนผักกูดตอนเช้าอย่างนี้ตอนนี้วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะ